อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไร
อ๋อ โดนสนุปปี้ นี่ไง
แล้วพี่คือพิพิธภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เต็นท์
เต้น เต้นเต้น
โอ๊ยระวังออกมา
ทำไม
ตัวต่อ
โอ๊ยหลบเลย
ไปมึงเบรกหนึ่งมึงจะอยู่แค่ตรงนี้เลยเหรอ
ระวังนะ
ทำไมอ๋อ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 
ทำไม
โดนสนุปปี้
แล้วเหรอมึงเอาจริงนะ
อืม
ดูรู้เลยอ่ะว่าเราสามคนอ่ะเด็กๆอ่ะไม่ค่อยดูการ์ตูน
เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักเลยไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรแล้วนะ
มันเดินผ่านไปตลอดเลยอ่ะ
มาริโอ ไหนสตีฟจ็อบส์
ไหน
สตีฟจ็อบส์ก็ยังเป็นการ์ตูนเลยค่ะ
นี่
เอ้ยเรามีวิธีการจัดหมวดหมู่ในแต่ละตู้ยังไง
เออไหมมี
ก็เมื่อก่อนก็มีครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ระบายสีมาเร็ว
หรอไหนไหนไหน
เขาต้องมีแบบให้อ๋อนี่ไงนั่นไงใช่ป่ะในกล่องนั้นป่ะ
นี่เอาปะ
แต่สมัยเด็กๆก็เอาสีมาเรียงกันให้มันเป็นโทนนะในกล่องอ่ะ
มีกี่โทน
สามโทน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน ขอซื้อลิขสิทธิ์นะเราจะระบายจริงๆหรอ
ลองก่อน
มันจะใช้เวลานานนะ
ใช่มันใช้เวลานานนะ
เราจะกลับบ้านเช้า
แผ่นเดียวก็พอแผ่นเดียวก็พอแผ่นพี่ก๊อฟ
การที่เราระบายสีมันทำให้เราคลายเครียดไง
หรอ
กูจะเครียดเพราะระบายสีเนี่ยแหละ เนี่ยแค่เริ่มคิดว่าต้องระบายก็เครียดแล้วเนี่ยมายืนกับมะพร้าวดีกว่าเผื่อได้คุยกับมะพร้าว
ถ้ามีลูกเอาไปคั้นกะทิได้นะ
ทำไมอ่ะ
ลูกมะพร้าว
มะพร้าวตรงนี้คืออะไรหรอ นี่คือใครอ่ะ
นี่คือ
วอดิสนีย์ป่ะ
ถามพี่ได้ยัง
พ่อดิสนีย์ครับ
ถามพี่ได้ยัง
เหมือนแบบทำไมอันนี้คืออะไรอันนี้ยังไงอันนี้มีไปทำไมอันนี้ทำอะไรไหนเราพูดสิอันนี้ทำไมโอ้โห มะพร้าวยังไงให้ตอบขนาดนั้น
อันนี้รูปอะไรเอามาจากไหน
ยัง ยังไม่ตอบอันแรกเลย
ผมว่าขึ้นไปชั้นสองเลยไหม
แล้วหลอกให้แม่ระบายสีคนเดียว
อุ้ยหมีสีชมพูไม่ใช่หมีหมีอะไรล่ะ
อันนี้พิกเลต นี่หรอ
ไปชั้นสองทำไมอ่ะอุ้ยอันนี้อีตัวเล็กนี่ใช่ไหมชื่ออะไรนะ
เช
เออ
เล็กที่เอาไปทาไม้ให้มันเงาๆป่ะ
นั่นฉันแลก
ไหนขึ้น
อันนี้กล้องส่องอะไรอ่ะชั้นสองมีอะไรนะ
เดี๋ยว
ทีละอย่าง
ทีละอย่างสิ
นี่ส่องมาทางมึงอะเรียกว่าอะไรกล้องส่องผี
ไปเร็วชั้นสองไม่ได้เปิดแอร์มะพร้าว
เปิดด้วยนะครับ
เปิด
ระวังสะดุดนะครับ
บ้าใครจะไปสะดุด
สะดุดรักผม
สะดุดรักผม
ขึ้นไปก่อนเลยไป เอาขึ้นไปก่อนไปฟ้าวไอ้นี่มันไอ้นี่อ่ะแผงไอ้รถทามิยาเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นแผงของกันดั้มหมดเลย
อ๋อกันดั้ม
ใช่ผมต่อ
กันดั้มก็ขาดทาครีมกันแดดเนาะ
ในกันดำ
อ๋อกันดั้มหมอนึกว่าปกติทาครีมกันแดดก็เลยกันดั้ม
เทยเที่ยวไทย